คุณติด F
ทำให้ตอนที่แพรสอบออกมาแพรได้คะแนนแบบ 4.5 คือหลายๆคนคิดว่า 4.5 เนี่ยเต็ม 10 เปล่าอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ คือมันเต็ม 40
เราถอนดีไหมถอนก็คือจะติด W จังหวะที่แพลเดินออกจากห้องสอบมาตอน final อ่ะ คือแพลแบบร้องไห้อ่ะ
เยอะขณะที่อาจารย์ให้สูตรในข้อสอบแล้วอะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องใช้สูตรนี้กับข้อไหนทำยังไงอะไรยังไงอะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแพล Pittypraew อีกแล้วนะคะ ในวันนี้ ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลยคือแพลอ่ะจะมา recap ปี1เทอม1ของมหาวิทยาลัยที่แพลเรียนอยู่นะคะ ก็ขอก่อนเกริ่นก่อนเลยว่าแพลอ่ะเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์การจัดการ ก็ตามชื่อสาขาเลยค่ะ แพรวาเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมก็คืออยู่ในภาคคณิตศาสตร์ แต่ว่าเป็นสาขาคณิตศาสตร์การจัดการ วิชาที่แพรเรียนส่วนใหญ่อะก็เลยจะเป็นคณิตศาสตร์ คือแบบถึงแม้ว่าเราจะเรียนคณะวิทย์นะ คือไม่มีวิทย์เลยสักตัวเดียวในปี1เทอม1เนาะ แต่ว่าแพรอะก็จะมาเล่าในมุมมองของแพรก่อนว่าเด็กปี1เทอม1ของแพรเนี่ยเรียนอะไรบ้าง ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปนี้เรื่อยๆในทุกๆเทอมเลย แต่ว่าแพรอะเป็นเด็ก63เพิ่งเข้ามหาลัย ก็เลยเพิ่งรู้แค่เทอมแรกปีแรกนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนในวันนี้ ก็อย่างที่พูดไปนะคะว่าเนี่ยเพิ่งเป็นปีแรกเทอมแรกที่แพรได้มาเรียนใช่ไหมแพรอะ ได้เรียนวิชาทั้งหมด 6 ตัวก็คือ 6 วิชา วิชาละ 3 หน่วยกิตรวมเป็นทั้งหมด 18 หน่วยกิต โดยแบ่งออกเป็น ของวิชาสาขากับวิชามอ วิชาสาขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็วิชามอจะมีอีก 3 ตัวนะคะ โดยวิชาสาขาที่แพรเรียนเนี่ยจะมี Cal 1 Stat 1แล้วก็ Foundation Foundation ก็คือรากฐานคณิตศาสตร์ ส่วนวิชาของมอเนี่ยแพรจะมี TU 104 TU 101แล้วก็ TU 050มาเราจะมาเริ่มที่วิชาสาขาก่อน เป็นวิชาที่แพรรู้สึกว่า มันน่าจะยากที่สุดแล้วสำหรับแพรก็คือวิชาแคลคูลัส คือวิชาแคลคูลัสสำหรับแพรเนี่ยแพรว่าเป็นคนไม่ชอบเรียนแคลอยู่แล้วตั้งแต่แรก ๆ เลยแบบ ไม่ชอบเรียนแคลตั้งแต่แบบมปลายมัธยมอะไรเงี้ยขนาดสอบเข้ามหาลัยอะเรายังอยากจะเทวิชานี้เลยอะคือเราแบบไม่ชอบมากๆ มันทำให้แพรแบบเรียนยังไงก็ไม่เข้าใจอะแล้วคือเป็นวิชาที่มันไม่ได้มีเช็คชื่อ ไม่ได้แบบมีสอบเก็บคะแนนจะเป็นสอบแบบ4 45 5สอบ final เอ้ยสอบ midterm มา45 final 50แล้วก็มีคะแนนเก็บเข้าห้องเรียนอีก5แต่ว่าอาจารย์แบบไม่ได้เช็คชื่ออะไรเงี้ยค่ะ ทำให้เราก็แบบเรียนเรียนเล่นๆนะในตอนฝั่งแบบ midterm ครึ่งเทอมแรกอะไรเงี้ยค่ะทำให้ตอนที่แพลสอบออกมาแพลได้คะแนนแบบ 4.5 คือหลายๆ คนคิดว่า 4.5 เนี่ยเต็ม 10 เปล่าอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ คือมันเต็ม 40 4.5 เต็ม 40อะคือเราแบบน้ำตาไหลพรากอะคือโฮเลยอะคือในจังหวะนั้นอะคือแบบไม่เคยเรียนได้คะแนนแย่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตใบนี้อะแบบโลกนี้คือแบบโลกพังอะชีวิตแบบเศร้ามาก พอรู้คะแนนคือมันแย่มากๆที่เราได้คะแนนน้อยขนาดนั้นอะทั้งชีวิตคือแบบไม่เคยได้คะแนนน้อยขนาดนี้มาก่อนเลยแบบ มันก็เลยทำให้แบบเราเครียดมากๆเลยค่ะ แล้วคือมันก็มีปัญหามากๆ เพราะว่าวิชานี้มันบังคับ C พอบังคับ C หมายความว่าถ้าคุณได้ D D บวกได้ F อะแปลว่าคุณอาจจะต้องมาเรียนใหม่ แต่ว่าถ้าเป็น D กับ D บวกอะสามารถเรียน Cal 2ได้เลย แล้วก็ค่อยมาเก็บ Cal 1ก็ได้ หรือว่าเรียนพร้อมกันก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณติด F นั่นหมายความว่าคุณอะจะต้องเรียน Cal 1ให้ผ่านให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยไป Cal 2แล้วทีเนี้ยแพลก็มีการกัดกลุ้มใจก็มีการปรึกษาหลาย ๆ คนมากว่าเราจะทำยังไงดีเราแบบเราถอนดีไหมถอนก็คือจะติด W ติด W ก็คือจะติด W ในใบ transcript เราเลยอะไรเงี้ยค่ะ แบบใบจบเราก็จะขึ้นว่าติด W ก็คือวิชา Cal 1เนี่ยเราได้ถอนออกไปนะ แล้วก็ค่อยมาลงเรียนซ้ำอะไรเงี้ยหรือว่ามันก็แบบมีความเสี่ยงอะทุกคนว่าเราจะยอมเสี่ยงติด ไม่แบบไม่แน่ใจว่าเราจะพ้น F หรือเปล่า หรือว่าเราจะลองถอนเพื่อให้ลงเรียนใหม่ แพลก็เลยคุยกับที่บ้านคุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะว่าเออเราแบบเรามาถึงขนาดนี้แล้วว่าเราน่าจะลองสู้ดูอีกสักครั้งนึงอะไรเงี้ยแพลก็เลยตัดสินใจที่จะลงเรียนต่อ โอเค หลังจากเราลงเรียนต่อใช่ไหมเราก็ต้องมาสู้กับช่วงเวลา final ใหม่ จาก midterm มาแพลอ่านแบบเหมือนมัธยมปกติเลยอะอ่านก่อนหนึ่งอาทิตย์วันไหนมีเข้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วผลปรากฏว่าเราได้คะแนนแย่ใช่ไหม แพลก็ต้องจัดการชีวิตตัวเองใหม่หมด re ทุกอย่างใหม่หมด จากอ่านหนึ่งอาทิตย์อะก็มาอ่านแบบหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตั้งใจมากๆ ตั้งใจมากๆ แล้วช่วงเวลาหนึ่งอาทิตย์ก่อนสอบของแพลอะแพลก็ใช้เวลามันไปกับการฝึกทำให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยทำให้ผลปรากฏว่าคะแนนกลางภาคเอ้ยคะแนน final แพลอะได้ 44 เต็ม 50 มันก็เลยส่งผลให้แพลอะสามารถผ่านพ้นมันผ่านพ้น ผ่านพ้นเขาเรียกว่าไงผ่านพ้น C ไปได้สามารถเรียน Cal 2ได้เลย โดยไม่ต้องไปเรียน Cal 1ใหม่ เพราะว่าตอนแรกอะแพลแค่คาดหวังไว้ว่าโอเคเราเอาให้มันได้แค่ D ก็ได้ เพราะว่าจะได้ไปเรียน Cal 2ได้เลยแบบอย่าให้มันติด F ก็แล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณความพยายามของตัวเองมากๆที่สามารถฮึดสู้มาได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้ก็เลยคะแนนก็พ้น C นะคะ เย้ ต่อมาเป็นวิชาที่ 2 ก็คือ stat 1ก็คือสถิติใช่ไหมคะ สถิติสำหรับแพรอะครึ่งเทอมแรกของ midterm อะจะเหมือนกับมัธยมหมดเลย ก็คือแบบมีเรียนอะไรอะ quartile percentile อะไรพวกนี้มีการแจกแจงความถี่อะไรพวกนี้คือเหมือนมัธยมหมดเลย แพรก็เลยชะล่าใจ ก็เลยคิดว่าโอเคแล้วกลางภาคอะเราทำคะแนนได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ แบบโอเคเลยอะอยู่เกาะกลุ่มกับ โดดกับเพื่อนนิดนึงเกาะกลุ่มกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างดีเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมา final อะเราก็เลยคาดหวังว่าเราอะน่าจะได้คะแนนแบบ B อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเกรดออกมาพอข้อสอบออกมาเรารู้เลยว่าแบบมันไม่ใช่อะเพราะว่าจังหวะที่แพลเดินออกจากห้องสอบมาตอน final อะคือแพลแบบ ร้องไห้อะโทรมาหาที่บ้านแล้วก็ร้องไห้อะเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอ่านมาตั้งเยอะอะแล้วทำไมในห้องสอบเรายังทำไม่ได้สักทีวะมันแย่มากอะแล้วมันก็คือแบบมัน fail มากเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือช่วงครึ่งหลังของหลังจาก final เอ้ยหลังจาก midterm อะคือเรียกว่า มันเป็นเรื่องใหม่หมดอะเรื่องแบบใหม่มากๆ คือไม่เคยเรียนมาก่อนอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบยากแล้วสูตรมันอะเยอะมาก เยอะขนาดที่อาจารย์ ให้สูตรในข้อสอบแล้วอะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องใช้สูตรนี้กับข้อไหนทำยังไงอะไรยังไงอะคือแบบมันยากมาก ยากแบบ ยาก มากๆสำหรับแพรวอะแล้วคือแพรวจากแพรวคาดหวังว่าแพรจะได้ B แล้วพอเกรดออกมามันก็เลยทำให้เราแบบเรา fail อะว่าเราแบบ เรา ทำไมเราถึงได้แค่นี้เองวะเราหวังเอาไว้อะไรเงี้ย แต่คือแบบตอนนี้ก็ปลอบใจตัวเองอยู่ว่าเออแบบไม่เป็นไรเอาใหม่ เราไม่ได้เรียนมหาลัยแค่เทอมเดียวแล้วมันจบปีเดียวแล้วมันจบเรายังเหลือเวลาอีกแบบ3 ปี 4 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราน่าจะ พัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำให้เกรดมันดีได้อะไรเงี้ยแพลก็เลยจะตั้งใจใหม่ในเทอมหน้าสำหรับ stat เพราะว่า อันนี้มันเป็นแค่ stat 1เรายังเหลือ stat 2อีกนะคะ ต่อมาเป็นวิชา สาขาและวิชาสาขาตัวที่3อ่ะที่พูดไปคือวิชาสาขาหมดนะ แต่ว่านี้เป็นวิชาสาขาตัวที่ 3 นั่นคือ Foundation Foundation ก็คือรากฐานคณิตศาสตร์ เรียนเกี่ยวกับอะไรหลายๆคนยังไม่รู้นะคะ ว่าแบบวิชานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร วิชานี้เป็น ชื่อว่ารากฐานคณิตศาสตร์เนอะภาษาไทยอะแปลว่าเราจะเรียนทุกอย่างเลยเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ โดยตัด cal ออกไปแล้วก็ตัด stat ออกไป คือมัธยมเรียนอะไรบ้าง ภาคตัดกรวยกราฟอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็วิชาเหล่านั้นแหละจะมาอยู่ใน Foundation ทั้งหมด คืออย่างเมื่อก่อนนะอย่างแบบมัธยมอะเราจะเรียนแบบ เออ ภาคตัดกรวยหนึ่งเทอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งเป็น ครึ่งเทอมหรือหนึ่งเทอมแล้วก็แบ่งเป็นแบ่งแบ่งแบ่งไปใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่แล้ว แพรวอะเรียนทั้งถ้าจะไม่ผิดน่าจะเรียนทั้งหมด 6 บท แล้วก็จะมีอะไรบ้างอะ มีภาคตัดที่แพรเรียนเท่าที่จำได้นะ มีภาคตัดกรวย มีกราฟ มี มี real number มีตรรกศาสตร์ตรรกศาสตร์อะเขาพูดว่าตรรกศาสตร์แพรมั่นใจว่าแพรจะทำได้ด้วย แต่ว่าจริงๆ คือยากมากตรรกศาสตร์ที่เราเรียนตอนมัธยมอะมันจะเป็น true false ตารางหาค่าความจริงใช่ไหม แต่ว่า ตรรกศาสตร์ที่แพรเรียนที่แบบที่มอะไรเงี้ย มันเป็นให้เราพิสูจน์โดยใช้เหตุผลอะเขาจะมีเหตุผลมาให้เป็นทั้งหมดแบบ 22 กฎอะไรเงี้ย เราต้องจำให้ได้ และแพรวาเรียนเป็นภาษาอังกฤษแสดงว่าเราต้องจำกฎเป็นภาษาอังกฤษจริงๆ จะจำเป็นภาษาไทยก็ได้ คือชีตแพรวาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ว่าในข้อสอบอะก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่เราอะสามารถเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้อาจารย์ยกเว้นให้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษมาตลอดแพรก็เลยรู้สึกว่าการจำเป็นภาษาอังกฤษอะมันง่ายกว่า ก็เลยจำเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วคือกฎอะเยอะมากกฎแต่ละกฎอะวิธีใช้ก็ไม่เหมือนกันต่างกัน เราต้องใช้ให้ถูกกฎแล้วการพิสูจน์ของแต่ละคนอะก็จะพิสูจน์ไม่เหมือนกัน เพราะว่าแบบแต่ละคนอะสามารถพิสูจน์ได้หลากหลายข้ออะเพื่อนแพรอาจจะพิสูจน์ได้แบบ 25 ข้อ แพรพิสูจน์ได้ 22 ข้อ มันไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิดจริง ๆ เพราะว่ามันสามารถพิสูจน์ได้หลายแบบอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แล้วก็เรียนเยอะมากแบบ เรียนเยอะมากอะเหมือนแบบอัด3บทใน midterm แล้วก็อัดอีก3บทใน final อะไรเงี้ย คือมันก็เลยยากมากๆนะคะ แต่ว่าก็ผ่านมาด้วยดี แล้วแพรก็พึงพอใจกับเกรดที่ได้มากๆแพรรู้สึกว่ามันโอเคมากๆแล้วอะอะไรเงี้ย ต่อไป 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 ต่อไปก็จะเป็นวิชา มหาลัย ต่อไปเป็นวิชามหาลัยใช่ไหมคะ ก็คือมีวิชา TU 104 TU 104เนี่ยเป็นวิชาภาษาไทย แต่ว่ามันไม่ใช่วิชาภาษาไทยแบบไทยจ๋าแบบวรรณคดี หรือว่าเรียนแบบพยัญชนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรียนแบบสระอะไรเงี้ย คือไม่ใช่แบบนั้นแต่จะเป็นภาษาไทยแบบ อ่านแล้วก็วิเคราะห์เอา ซึ่งสำหรับแพรอะแพรค่อนข้างโอเคมากๆ เพราะว่าแพรอะ แพรโอเคกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย แพรสามารถชื่นชอบแล้วก็ทำมันได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง ไม่มีสอบกลางภาคแล้วก็ไม่มีสอบ final จะเป็นส่งงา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 น แล้วก็งานใหญ่ชิ้นสุดท้ายแล้วก็รวมเป็นคะแนนมานะคะ ซึ่งแพรว่าโอเคนะ ถ้าส่งงานตรงเวลาอะไรเงี้ย เป็นงานกลุ่มด้วยมัน ไม่น่าจะเก็บเกรดยาก คิดว่าวิชานี้เก็บเกรดง่ายที่สุดแหละตั้งแต่เรียนมา ต่อมาก็จะเป็น TU 050 TU 050เนี่ยเป็นวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่ง บางคนอาจจะได้เรียนแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้เรียนขึ้นอยู่กับคะแนน O-NET หรือว่าคะแนน TU GET หรือคะแนนอะไรพวกนี้ที่ได้มีการไปสอบกัน ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์ไว้อยู่ว่าแต่ละคนจะต้องได้อะไรเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแพรวะจะ แพลจะขึ้นเกณฑ์เอาไว้ให้ข้างๆเพื่อทุกคนจะได้แบบรู้ว่าโอเคเราต้องทำให้ได้เท่าไหร่ที่จะต้องเรียนวิชานี้ก็เป็นวิชาเรียนภาษาอังกฤษค่ะ เป็นหนังสือมีหลัก grammar สอบปกติเลยเหมือนที่โรงเรียน แต่ว่า grammar จะไม่ได้ แพลว่ามันเป็นวิชาที่สนุกอะแล้วก็ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเก็บอันเนี้ยวิชา 050อะจะไม่มีเกรดนะคะ จะเป็นผ่านกับไม่ผ่าน แต่พอคุณผ่าน 050 ไปแล้วอะเราก็จะไปเรียน TU 105 ก็เป็นวิชาอังกฤษเหมือนกัน ก็คือเหมือนอันนั้นอะ เป็นอังกฤษ1ใช่ปะแล้วก็จะต้องมาเรียนอังกฤษ2ต่อ ซึ่งอังกฤษ2เนี่ยก็คือ TU 105 เนี่ยจะมีเกรดแหละ แต่ว่าถ้าบางคนอะไม่ได้เรียน 050 มาเรียน 105 เลยอะก็จะคิดเกรดตัวนั้น แต่ว่าอย่างของแพรวอะคือไม่ได้เรียน เอ้ย มาเรียน 050 ก่อน ก็คือมาอังกฤษ 1 ก่อน ก็เลยจะเป็นผ่านไม่ผ่าน แล้วก็ถ้าผ่านก็ค่อยไปเรียน 105 แล้วก็ค่อยเก็บเกรดนะคะ ตามนี้ ต่อมาก็จะเป็น วิชา TU 101 โลกอาเซียนและไทยที่แพรได้เรียน แต่ว่าแพรวะได้ไปสอบ TU Grade TU Grade เนี่ยเหมือน เป็นการสอบวัดระดับว่าสอบวัดระดับความรู้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยคือถ้าเราผ่านในหน่วยไหนๆของการสอบ เราสามารถเอาคะแนนไปยื่น แล้วก็สามารถเซมวิชา TU ได้ ซึ่งแพรวะสอบผ่านแล้วสามารถเอาไปเซมวิชา TU ได้ทำให้แพรไม่ได้เรียนวิชา TU 101 นะคะ ก็คือโลกอาเซียนและไทย แต่ว่าพอรู้มาบ้างว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรมันก็เป็น วิชาแบบวิชาบรรยายมากเลยนะทุกคน แต่ว่าข้อสอบเพื่อนแพรบอกว่ายาก คือมันบรรยายไปเรื่อยๆ อาจารย์จะบรรยายไปเรื่อยๆแต่ว่าโลกไปยังไง แบบศตวรรษที่เท่าไหร่ สงครามโลกอะไรเงี้ย เหมือนเรียนประวัติศาสตร์อะแต่ว่าบางเนื้อหาบางเรื่องราวอะแบบมันลึกซึ้งอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่ามันยาก แล้วเขาตัดเกรด ตามเกณฑ์ด้วยแบบ50ได้ C อะไรเงี้ย ตัดเกรดตามเกณฑ์เป๊ะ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 เลยอะไรเงี้ย มันก็เลยบางคนอ่ะ ก็เลยบอกว่ายากเพื่อนแพรแบบ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแพรเรียนแบบสายวิทย์ด้วยหรือเปล่า มันก็เลยไม่ได้คลุกคลีอยู่กับ สิ่งต่างๆ เหล่านั้นเยอะเท่าคณะสายสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคือเห็นเพื่อนบอกว่ายาก แล้วก็อ่ะยากก็ยาก ต่อมากิจกรรม กิจกรรมของที่แพรได้ทำเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะ แพรรู้สึกว่ามันกำลังพอดีและก็อยากมีรับน้อง รับน้องคือเราเปิดเทอมมาช่วงเดือนสิงหาใช่ไหม ก็จะรับน้องประมาณแบบเดือนหนึ่งอะก็คืออาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นการรับน้องที่ ไม่ได้แย่นะนึกออกใช่ปะคือมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับรุ่นพี่มากมายมีการจับสายรหัสมีการทำอะไรแบบเนี้ยซึ่งดีดีเลยแบบดีสนุกเลยแล้วก็ไม่ได้มีการแบบบังคับว่าทุกคนจะต้องมาคือไม่ได้มีระบบโซตัสนะคะแค่แบบเนี่ยมารับน้องนะอะไรอย่างเงี้ยแบบใครไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาทำกิจกรรมร่วมกันนะอะไรเงี้ยซึ่งแพรก็รู้สึกว่าดีมากเลยเพราะว่าบางคนเขาก็แบบไม่ได้ enjoy กับการทำกิจกรรมการไม่บังคับมันก็เป็น นิมิตหมายอันดีของการทำกิจกรรมร่วมกันของรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะต่อมาก็จะเป็นเฟชชี่เกม ซึ่งเฟชชี่เกมเนี่ยแพรแบบยังไม่ได้ค่อยมีส่วนร่วมอะไรมากแต่ว่าได้เข้าร่วมงานนะคะเพราะว่าเพื่อนแพรชื่อว่าแอนนี่ก็คือรูปตึงตรงนี้คือแอนนี่อ่ะเป็น lead เอ้ยไม่ใช่แอนนี่ไม่ได้เป็น lead แอนนี่อ่ะเป็นคทากรแพรก็เลยแพรกับแก๊งเพื่อนอ่ะกับ the gang อ่ะก็เลยแบบต้องไปแบบไปเชียร์แอนนี่ไปแสดงความยินดีกับแอนนี่ค่ะซึ่งแอนนี่สวยมากไม่อยากจะอวยแต่แอนนี่สวยจริงๆแบบจัตุรัสงามเด่นเหนือฟ้าแบบแอนนี่สวยแล้วก็ภูมิใจในตัวเพื่อนๆมากและทุกคนก็ภูมิใจในตัวเพื่อนเหมือนกัน <laughs> ต่อมาเป็นกิจกรรมสุดท้ายและกิจกรรมนี้ก็คือ Back to School Back to School อ่ะของแพรไม่ได้จัดเป็นแบบคณะแต่ว่าจัดเป็นของสาขาคือพี่ๆในสาขาเป็นคนจัดให้ซึ่ง ดีมากสนุกมากๆแล้วก็มีกินเลี้ยงมีสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบประเด็นคือแพรว่าบริจาคชุดไปแล้วทุกคนการ back to school คือการใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนของเราอะไปร่วมงาน back to school ใช่ปะแล้วแพรบริจาคชุดไปแล้วก็เลยต้องแบบวิ่งวุ่นนิดนึงก็คือขอยืมชุดเพื่อน แต่ว่าสนุกแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ใส่ชุดนักเรียนเก่าของตัวเองมาอะไรเงี้ยแบบมาเจอกันมากินข้าวมาเล่นเกมกิจกรรมสนุกๆแค่นั้นนะคะไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ สำหรับปี1เทอม1ของแพรวอะก็มีประมาณนี้มีเท่านี้มีคร่าวๆเท่านี้ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าแบบปี1เทอม2แพรเรียนอะไรก็ติดตามไปอีกปี อีกครึ่งปีอยากแพรจะทำคลิปมาบอกทุกๆคนเหมือนเดิมเพราะว่า แผนนี้เพื่อที่จะแบบ หลายๆคนนะเด็กๆหลายๆคนหรือทุกๆคนคงสงสัยว่า เราเรียน คณะนี้สาขานี้มันเป็นยังไงแพรก็เลยอยากทำคลิปมาบอกว่าการเรียนของแพรในแต่ละครั้งอะมันเป็นยังไงเพื่อที่ให้ทุกคนได้แบบรู้ว่าอ๋อถ้าฉันอยากเข้าคณะนี้ฉันต้องเจอกับอะไรบ้างถ้าฉันอยากเรียนจริงๆอ่ะฉันต้องทำยังไงแล้ววิชาเนี่ยมันยากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งความยากความง่ายอ่ะมันแพรไม่สามารถตัดสินได้เพราะว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของแพรเองแต่ว่า แพรรู้สึกว่า แพรสู้ต่อไหวอ่ะมันไม่ได้ยากเกินไปอะไรเงี้ยสำหรับแพรนะแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้เข้ามาอยู่ในคณะเดียวกันสาขาเดียวกันแล้วก็เผื่อจะได้มาเจอกันเผื่อได้เป็นพี่รหัสน้องรหัสกันนะคะสำหรับวันนี้แพรก็ต้องขอตัวปิดคลิปไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย